ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออจับไฟจับไฟเบสจับไฟจับไฟนั่นแหละ
ทำไมแข็งแรงมาก
แบบนั้นแหละเออแบบนั้นแหละลูกเอาเลยเอาเลยเออนั่นแหละเออนั่นแหละนั่นแหละเราต้องแสดงศักยภาพเออเออนั่นแหละ
ทำไมแข็งแรงมาก
นั่นแหละนั่นแหละ เดี๋ยวว่าตาย
โอ้ย
มันแรงเกินเธอโยกอ่ะ ลูกแรงเกิน
โยกโยก
แข็งแรงมาก
เนี่ยเห็นไหมแข็งแรงมาก
เห็นไหม
แข็งแรงน่ารัก
เออ
ร้องเพลงภาวะสิ้นใจหน่อย
พี่เบส where is
ชาเย็น
อ่ะ
เออแข็งแรงแข็งแรง
No. No. Slim.
No ถูกต้อง
แต่เวลาเต้นมีแรงเยอะ
ใช่เต้นมีแรงเยอะ
ๆใช่
โมนาหนูร้องเพลงได้ไหมคะภาวะสิ้นใจ
กล้ามเนื้ออยู่ตรงไหนคะ
อืม ลองเพลง ลองเพลงไทยเหรอ
กล้ามเนื้ออยู่ตรงไหนคะ กล้ามเนื้ออยู่ตรงไหนคะ
เบสโชว์หน่อยสิเบส
อ้าวทำไมมีเสียง
กล้ามเนื้อ อ่ะ เออ
No.
กล้ามเนื้ออยู่ตรงไหนคะ
Where?
เอา
มาคิวมา
แขน อ่ะทำไม มันนิดเดียวอ่ะเบส
Oh my god. อะไรอ่ะ
แข็งแรงมาก นั่นแหละคือกล้าม
ลองฟัง
No
ใจเย็นนั่นแหละกล้ามอยู่ตรงนี้ ใช่ใช่แล้วลูกกล้ามอยู่ตรงนี้ อืม
เออ
อ่ะหนูโมนาร้องเพลงภาวะสิ้นใจให้ฟังหน่อยค่ะ
โอเค
จ้า
Playing space เหรออ๋อ sorry sorry เพลงไทยเหรอ แต่ฉันไม่เก่งนะ sorry sorry อีกทีอีกที
ๆแบบแล้ว
Mom, die! Be careful! Water!
ใจเย็น
Mom, water eating.
โอเคโอเคโอเค
เป็นอาร์ตที่เป็นนะครับ
ฉันไม่รู้สึกอะไร
ว้า
แล้ว
ว
เจอเธอแล้วมันฉัน
ำเปล่า กี่คำพูดที่เธอดำเป็นเรื่องเล่า ไม่ได้ทำให้ฉันเสียใจ อีกต่อไป มันไม่ได้ความจริงจากกับเวลาที่ยัง เรา กับปัญหาเดิมๆที่เธอไม่เคย อยู่ ฉันไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วเพราะฉันเดินเท่าไรมามากแล้วรอพลังของจากฉันไม่รู้สึกมันอีกแล้ว กลายเป็นคนใจร้ายกว่าเดิมฉัน ก็ไม่รู้สึกอะไรกับใคร
ชาเย็น
วันนี้แค่เรียน
เก่งมา
สามเพลง
ก
โอ้เก่งมากๆเลย
แค่เรียน
อืม
ขอบคุณค่ะ
เก่งมากเก่งมาก
ขอบคุณมากมากค่ะ
เก่งมากขอบคุณมากๆนะครับพี่ๆทุก
对对
good very good
คนเดี๋ยว follow
ขอบคุณมากมาก
อ๋อเก่งจริงๆ
ขอบคุณ
น้องหัดแค่คืนเดียวโอ้โหคืนเดียวนั้นเนี่ย เก่งขนาด
เก่งมากครับเก่งมาก
นะ
ขอบคุณมากมาก
พูดอะไรกับน้องก็ได้นะหนูเบสพูดเลย
น่ารักมากๆเลยครับ
ขอบคุณมากมากเลยครับ
ครับผม
อืม
อันนี้มีอะไรจะให้ครับ
ขอบคุณมาก
อยากเล่นครับอยากเล่นครับสนุกสนุกขอให้เป็นวันที่ดีนะครับแพ้วันไหนเดนะ
ชาเย็น อ่า อ่าโอเคขอบคุณหนูๆทุกคนนะชาเย็นลูกโอเคนะลูก
เราสุขมากๆครับ
love love นะหนูคิดถึง
ขอบคุณครับ
จ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะหนูเบสหนูชาเย็นหนูโมนาขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ครับ
มีความสุข
พี่
ก็เป็นแบบครับขอบคุณมากครับ
มากๆนะบ๊ายบายนะคะหนู
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายครับ
ทุกคน ค่ะบ๊ายบายค่ะ
谢谢thank you
เจเจียขอบคุณ
bye
thank you thank
ขอบคุณทุก
ครับ
bye
คน
you บ๊าย บา
Nice to meet you
ยบ๊ายบายจ้า
ขอบคุณมากมาก
ครับ I love you ครับ
ขอบคุณค่ะ
อะไรอ่ะ ทุกคนทุกคน want อ่ะทุกคน want Chinese picture scan but this picture ทุกคน want this picture 아줌마 아줌마 ชาเย็นอะไรอ่ะอะไรอ่ะเออ no Good. 아, my picture. 푸숑 푸숑 푸숑. 똑같은 사진을 뽑아갈.
เอารูปเดิมไปดีไหมครับ เอารูปเดิมไปดีไหมครับ
Yesterday. Yes. 아, 오케이. เข้าใจ โอเค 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 เข้าใจ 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 이 노래였나? 오케이. เข้าใจ You can give at airport. Okay. อะไรอะ 응? 아, no, no, no.
Oh yeah. Yeah, yeah.
Yesterday I'm sing practice song name what name? 그러면 제가
ผมจะเลือกรูปแล้วนะครับ
아, 하이 따빼우. 아, 올리. 오케이. สวัสดีค่ะทุกคน Hello, hello นะคะ Yes, I'm picture for ทุกคน 음. เอมาโยเมโยชาเย็นชาเย็นชาเย็น my sign อะไรอ่ะ <laughs> 저는 제 사인이 없어요.
ผมไม่มีลายเซ็นของผมครับ
ชาเย็น my sign. ชาเย็น baby ชาเย็น ชา My name ชาเย็น My <clears throat> help. 샨샨.
Be my only one 이렇게 부르고 싶은 이름 내
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ